ผมมีข้อสังเกตในคดีของวันนี้ 112 ตั้งแต่วันที่คุณทักษิณลดพยาน
ค่ะ ค่ะ
จาก 14 ปากเหลือ
เหลือ 3 ค่ะ
3 ปาก ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูผิดปกติ มันดูมีความรู้สึกว่าอาจจะมั่นใจ
และ3 คนนี้ก็ระดับบิ๊กบึ้มหมดเลย
ใช่ใช่แต่อย่างว่าผมได้คุยกับนักกฎหมายหลายคน คือเนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปที่มาจากต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถจะหาซอสในการที่ฉบับเต็มได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โอเคคำตัดสินของศาลก็บอกว่า ไม่สามารถคือพูดง่ายภาษาชาวบ้านคือเหมือนกับเป็นคลิปตัดต่อแล้วต้นฉบับจริงๆเป็นยังไงก็ไม่รู้แล้ว
ค่ะ
ไม่เห็นภาพรวมทั้งหมด
ไม่เห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วศาลก็บอกว่า ฟังแล้วไม่ถึงขนาดพุ่งเป้าไปที่สถาบันโดยตรง ซึ่งพวกเราเองเท่าที่เราประเมินก่อนหน้านั้นแล้วสังเกตว่าพวกเราไม่ได้รู้สึกตื่นตระหนกกับเรื่องคดี112และแทบจะไม่ให้พูดถึงเลยแล้วยิ่งมาเจอการลดเหลือแค่3ปากนั่นเองแล้วทุกอย่างมันจบเร็วแล้วตัดสินวันนี้เท่ากับว่าเขาก็เชื่อว่าเขาหลุดแล้วก็สันนิษฐานว่าเขามีโอกาสหลุดสูงจึงไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกใจ
ค่ะ
งั้นเมื่อมาถึงเรื่องนี้เรื่องชั้น19โทษทีชั้น 14ในวันที่9กันยาเรื่องนี้สนุกถามว่าเพราะอะไรสนุกเพราะเนื่องจากศาลท่านเปิดเผยผมมีโอกาสไปนั่งฟัง31ปากประมวลคิดวิเคราะห์ทั้งเหตุและผลเหตุผลในการส่งต่อ
14
question มีปัญหา เหตุผลในการที่ทำไมไม่เอากลับมาที่โรงพยาบาลหลังจากรักษาแค่2วัน ก็เป็นปัญหาแล้วทำไมคุณมาผ่าตัดนิ้วล็อกแล้วอยู่ต่อก็เป็นปัญหาทำไมผ่าตัดไหล่ ก็เป็นปัญหาแล้วทำไมต้องอยู่180วันก็เป็นปัญหาแล้วแพทย์ที่ดูแลคุณบอกว่าส่งไปแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกลายเป็นหมอผ่าตัดสมองแต่คุณส่งไปเพราะหัวใจขาดเลือดทุกอย่างมันเป็นปัญหาหมดหรือแม้แต่ข้อกฎหมายที่บ่งบอกว่าจะต้องเจอแพทย์โดยเร็วคุณก็ไม่ได้ให้เจอแพทย์เจอแต่พยาบาลหรือแม้แต่การให้ปากคำของผู้เกี่ยวข้องเช่นคนพยุงซ้ายขวาในการขึ้นรถพยาบาลคนหนึ่งบอกถือออกซิเจนอีกคนหนึ่งบอกไม่ได้ถือออกซิเจนคือมันมีข้อขัดแย้งเยอะมากซึ่งผมไม่ลงรายละเอียดงั้นผมสรุปว่าถ้าเอาในเชิงความคิดผมเองนะ
ค่ะ
ผมว่าวันที่9ในภาพรวมไม่เป็นคุณกับคุณทักษิณ